สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับปืนตามคำขอนะครับปืนที่เราจะเอามาเล่นในวันนี้นั่นก็คือปืน Devil UZI นั่นเองนะครับ Uzi Devil กระบอกนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นถึงยศดอกแล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าเราจะเล่นด่านอะไรเนี่ยแม้แต่หัวโต C&C ด่านผีด่านทีมซิงเกิลปืน Uzi Devil นี่เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนนะข้อดีของปืนนี้สำหรับผมนะครับ 1. ผมมองว่าเป็นเรื่องของน้ำหนักครับคือเวลาเราถือปืนเนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วได้แบบสุดๆไปเลยนะครับยิ่งท่านผู้ชมแต่งตัวเร็วนะผมมองว่าปืนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบตัวจับยากมากๆเลยนะครับข้อ2เลยครับกระสุนของปืนนี้เนี่ยถือว่าลั่นได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปลุยกันเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนคงจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะงั้นเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันต้องบุกยังไงเว้ย บุกแบบไม่ให้เราเสียเลือดอะครับ โอ้เดี๋ยวเพื่อน มากันเยอะเกิน
Man down. Man down. Fire in the hole! Fire in the hole! Cloaked enemy detected.
โอเคเกิดมีครับ ซ้ายมือ โอเคหายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับ
ผมขอบ้างนะเพื่อนผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
Okay.
นี่ผมมาดูห้องเหล็กเลยก็ได้
Man down. Man down.
สไนมีครับ เปลี่ยนแม็กละ หายไปหนึ่งครับ โอ้ยพลาด แอบตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน โอเคเพื่อนเรามาแล้ว ครับ
Man down. Man down. Fire in the hole!
ตรงกลางมีอยู่นะ เห็นแล้วหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ สไนเกิดมี หายไป2ครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยเกือบตายดีนะสติกลับมา <laughs> ไม่งั้นผมวิ่งสู้แน่นอน โอ้โห ผมหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าวะท่านผู้ชม
Fire in the hole!
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้โชคดีนะ ผมสักยันต์ไงเมตตาก็เลยรอด <laughs> เอาเวรกรรมโดนแสงตัวเอง หายไปหนึ่งครับ ไปเลยเพื่อน ผมนำให้ สวยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Fire in the hole!
ผมปาดักเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อน แล้วเหล็กไม่มีคนเฝ้าเลยเหรอ ขวาเพื่อน หายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Fire in the hole!
อุ้ยระเบิดใครวะเนี่ย
Fire in the hole! Man down! Man down! Fire in the hole!
ห้องเหล็กมี ครับ
Fire in the hole!
หายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมว่าเราต้องเล่นแบบเรื่อยๆแล้วก็ใจเย็นแล้วแหละ
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
สามแยกมีครับ
Man down.
ผมแสงหน้ากลางนะเพื่อน โอเคนายรอดละ หายไปหนึ่งครับ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอามาหาหนึ่ง หายไปหนึ่งครับ โอ้โหแรงเกิน
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
โอเคเราแอบรอไว้ก่อน
Fire in the hole! Down. Danger ahead. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอเคหลบแสงได้ลูกเดียวโอ้ยไม่ใช่ละ เอาเลยเพื่อน อะไรล่ะหายไปหนึ่งเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มีใครจะปลุกปะเนี่ยกลางส้มลงเอ้ยส้มออก
Man down. Man down.
ถอยเพื่อนโอเคผมสวนกับระเบิดเลยหายไปหนึ่งครับหายไปหนึ่งครับหายไปสองครับกลางมาครับหายไปหนึ่งครับโอ้โหเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัย
ฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้กับเดวิลปีศาจหายไปหนึ่งครับหายไปหนึ่งครับไอ้นี่จะเข้าเพื่อนเหล็กมาครับออกละเกิดมีครับหายไปหนึ่งครับห้องเหล็กครับขวามือหายไปหนึ่งครับเห็นละหนึ่งครับหายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บุกไหนดีเพื่อน หลบไว้ก่อน
Man down. Man down.
เหมือนอีกทีมหนึ่งเขาจะบุกมานะครับ โอ้ยยิงไม่ตายด้วย หายไปหนึ่งครับ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบ
เพื่อนเราวางแล้วผมไปไหนดีวะสไนเกิดครับ อยู่นี่ด้วย ขอเพื่อน เอ้าเวรกรรม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Devil UZI ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าโอเคนะ คือผมวิ่งแค่ 2.0 ใช่ป่ะ ไอทีแรกเราก็คิดว่ามันจะแบบช้านิดนึงนะอะไรอย่างนี้นะ พอเราถือมีดวิ่งเนี่ย แล้วก็ลองมาสับปืนวิ่งเนี่ย ผมมองว่าความเร็วเนี่ยมันต่างกันเล็กน้อยมากๆเลยนะ มันเลยทำให้เราเนี่ยวิ่งได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องปืนตามคำขอเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ